ยิ่งทำยิ่งรวยท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้ทงหลายกล่าวถึงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบความเห็นชอบที่เราพูดไปเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทความเห็นชอบที่เป็นตัวปัญญาถ้าจะถามว่าจะเห็นชอบอะไรจริงจะถูก ก็ต้องเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันรรมคันถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทุท่านจะเห็นชอบไหวไหมก็มีทุกท่านอาจจะตอบได้ว่า,า,า,าเห็นชอบครับแต่มันจําไม่ได้เห็นชอบครับเห็นทอดเก้าแต่ปฏิบัติตามไม่ได้ ทางนี้พ่อะไร่พระบ่าตั้งแปดหมื่นสี่พันบรรดาขันเอาแค่จำอย่างเดียวยังจำไม่ได้หมดแล้วจะปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ยังไงก็ต้องเห็นชอบกรรมตามขอบเขตความเห็นชอบนี่จะชอบกันตรงไหน พระธรรมคําสั่งสัพพธรรมไม่นัยที่พระเจ้าตรัสไว้จึงแปดหมื่นสี่พันปฐมกังขันแค่จําก็จำไม่ได้แล้วก็ถอยหลังไปดูว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายในจริงไหมก็เห็นยังไม่ต้องไปใช้ตำราที่ไหนคนตายให้เราดูมันก็ไม่เกือบจะนับไม่ทน ้ารู้ทุกคนนับไม่ทนแน่คนที่ตายก่อนเราแก่ก็มีแก่มากก็มีแก่น้อยก็มีเสมอเราก็มีอ่อนกว่าเราก็มีเป็นเด็กเล็กกว่าเราเด็กมากมากก็มีก็รวมความว่าชีวิตคนนี้เกิดมาแล้วต้องตายแน่ตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงจัดถ้าทำชั่วจิตชั่วไปนรกเป็นต้น จิตสะอาดน้อยไปสวรรค์เข้มแข็งมากกวานิพานอาขอโทษเข้มแข็งมากเป็นพรหมถ้าจิตไม่มยอมสมบัติของโลกทั้งหมดไปนิพานนี่ตอนนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เราเห็นชอบไหมเราอาจจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้แต่ที่นี่ต้องเห็นชอบเราจะเห็นชอบได้ยังไง แล้วก็ต้องใช้วิชาที่พระพุทธเจ้าให้คือสองในวิชาสามห้าในปัญญา 6. หกถ้าไม่สามารถทำห้าในวิชาหได้ก็ทำมโน,โนยุธิการเตรียมตัวเพื่อปัญญาใช้กำลังใจไม่เป็นของไม่ยากเวลานี้เด็กเด็กเล็กๆฝึกวันสองวันสามารถทำได้แล้ว แล้วก็ใช้ปุกเพนิวาสาุติยานระลึกชาติถอยหลังลงไปใช้ตีตงางัิยานใช้ยานถอยหลังเข้าไปเขาเรื่องคนอื่นเท่านี้เราจะทราบว่าตายก่อนจะเกิดลรมาจากไหนแล้วใช้จุดูปปาติยานดูดูคนตายหรือสัตว์ตายแล้วเขาไปเกิดที่ไหนแล้วไม่ข้อนี้เป็นข้อไม่ยากเลย เท่านี้แล้วก็หมดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าตายแล้วมันต้องเกิดทำดีแล้วก็ดูนรกก็ได้ไปเที่ยวนรกไปสวรรค์ก็ได้เรื่องนี้เป็นของไม่ยากเราพิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าตายแล้วไม่ใช่เป็นพิชิตศูนย์ถ้าทำชั่วไปนรกทำดีไปสวรรค์เป็นตน้น นี่เราไปต้องการเราต้องการไปสวรรค์เป็นต้นนรกเราไม่ไปอบายภูมิเราไม่ไปก็ใช้กําลังใจคือความดีของใจใช้ปัญญาเอาช่วยสามารถที่ถี่นี่เป็นตัวปัญญาพิจารณาความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิธีพิจารณาความดีใช้พิจารณาศินก้าทธรรมะคือสินห้ากำหนดสิบ,บทั้งหมดนี้ที่พระเจ้าทธเจ้าทรงต,ตัดมา ข้อไหนบ้างที่ไม่ดีเราความวานับถือพระพุทธเจ้าโดยนับถือพระธรรมเ้ื่อในตัวเสร็จแล้วก็ต้องนับถือพระอริยสงฆ์้วยเพื่อความรู้ทัลายเหล่านี้เราจะรู้ขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระอริยสงฆ์ท่านร,บรวบรวมเข้าไว้แล้วนำมาแจกจ่ายนมาสอนพระอริยสงฆ์เบื้องต้นก็ห้าร้อยองค์แรกมีพระหมายก็สพเป็นประธาน ในหลังๆมาท่านละท่านหลายเราสังเกตนาร้อยกรองอธิบายกันเลยมาเพื่อความเข้าใจของเราเราก็ยอมรับนับถือที่ท่านมีความดีช่วยส่งข้อเราถ้าท่านจะไว้สร้างตำรักตำราขึ้นมาท่านนอนเฉยๆมันมีความสุขมากแตาใยถ้ามีเมตตาอย่างองค์สมเด็จพระพุทมีพระภาคเจ้าคือปฏิบัติตามกันพวกเราจึงสามารถรู้ประธรรมคำสั่งสอนข้าพระองค์ได้ ยอมรับนละถือพระสงฆ์อีกก็หมดเรื่องกันไปเรื่องใหญ่ที่เราต้องใช้ปัญญาเห็นชอบต้องใช้ปัญญานะศินห้ากับกรรมวจิจะว่าควบกันไปเพราะแตกแตงมันแยกอยู่นิดหน่อยอย่างข้อปานาติบาตความโหดร้ไรของจิตคิดจะฆ่าเขาบ้าง ที่จะทำ้ายเขาบังหรือฆ่าเขาบ้ังทำ้ายเขาบ้างอย่างนี้มันเป็นความดีหรือความชั่วแล้วก็ทราบว่าคนที่ขาดเมตตาปราณีประเภทนี้มีแต่ความโหดร้ายไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวใครเขาคิดเขาทํากับเราแบบนั้นเราไม่ชอบถ้าเราไปทํากับเขาเราก็ไม่ชอบแล้วเขาเขาก็ไม่ชอบเราเราจะทํำยังไงเราก็จะทําเป็นคนใจดีใช่ไ มีเมตตาความรักกุณาความสงสารแล้วก็ยิ้มสบายไปไหนก็มีกำลังใจมีเพื่อนให้คายความสศกใจเราก็เห็นชอบกับพระพุทธเจ้าว่าเออสิ่งข้อนี้มีประโยชน์กระหมดสิข้อนี้มีประโยชน์ทำให้เรามีความสุขข้อที่สองอธินาทานกรรมบุเก้าสินก็เหมือนกันไม่ลักไม่ขโมยไม่ยืมไม่แย่งใคร ไปไหนก็มีแตคนไว้วางใจเป็นที่รักของคนทั้งหลายเราก็มีความสุขก็น่าปฏิบัติตามข้อาการเมสุเมชาจารยเรา์เราไม่เรไม่จะชู้เกินไปคําว่าเจ้าชู้ก็จะาชู้เฉพาะสามีพัญญาของเราไอ้คนเจ้าชู้นี่ต้องปากหวานรู้จักการเอาใจเพราะว่าทานอภยัย แล้วก็ยายร้อนตะโกนถามอนัญญาโมพุทธบิษัทว่าท่านที่พูดใะทานเคยเจ้าชู้หรือเปล่าก็ต้องตอบว่าในชีวิตศาณมาไม่เคยเจ้าชู้เลยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กถึงแก่ี่ไม่เคยเจ้าชู้ก็มีอย่างเดียวมีคนอื่นเขาเมตตาคนอื่นเขาเมตตาเราเราก็เมตตาเขากาเมตตาด้าเขารักเราเราก็รักเขา เขาสงสารเราเราก็สงสารเขาเขาหวังดีกับเราเราก็หวังดีกับเขาเท่านี้เองไม่ไม่เคยเจ้าชู้คนที่เจ้าชู้เขาบอกว่าต้องปากหวานปากหวานนี่ไม่ได้ทานน้ำผึ้งคือเสียงหวานพูดเพราะพูดดีพูดตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องรู้จักเอาใจกันถ้าขัดใจกันคนที่เราพอใจเขาก็ไม่รัก มันต้องฉลาดในการเอาใจแล้วก็อาวิชานี้แหละมาใช้ในบ้านของเราต่างคนต่างรักต่างคนต่างฝากหวานต่างคนต่างเอาใจกันยิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นเพราะความไปอยู่เป็นสุขไม่ขัดใจกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างต่างคนต่างมีความเมตตาปราณีเช่นกันลนกัน เป็นนว่าข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรจะเจ้าชู้เกินไปนี่ถูกสามมาทิฏฐิเราเห็นชอบตามนี้พระเจ้าทรงตรัสแล้วต่อไปเรื่องวาจาวาจาดีขอสับสุนทอนพู้ท่านมาว่าท่านบอกว่าคนจะชช่วหรือดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหาเรื่องลิ้นที่ ประครับประคองเสียงเปลี่ยงออกไปนี้มีความสำคัญบรรดาทมพุทธบริษัทปากขั้นแรกยิ้มก่อนพูดจำไห้ดีนะยิ้มก่อนพูดแล้วก็พูดให้ดีให้ถูกใจคนฟังถ้าถามว่าลุงตาแก่ที่พูดเนี่ยทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ท่านคิถามว่ามานันแนะนาเขาทาไมก็บอกแนะนําตามตํรราถ้าใครได้ทําได้จริงมีเสน่ห์จริงๆพูดยิ้มแล้วก็ก่กอนพูดเวลาพูดก็พูดดีคือหนึ่งพูดตรงตามความเป็นจริงเราก็ชอบเขาก็ชอบพูดวาจาไม่หยาบใครไม่สะเทือนใจคนรับฟังเราก็ชอบเขาก็ชอบ พูดใหม่เขาแต่เล่ากันมีได้ความสามัคคีมีความรักมีความกลงเกลียวกันอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบและพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบในเมื่อต่างคนต่างชอบต่างคนต่างพอใจความปริสนีก็เกิดขึ้นเพราะต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างรับถือกันแล้วก็มีแต่ความสุขก็เห็นจริงตามพระพุทธเจ้าตรัส ดีกว่าการพูดปวดพูดหยาบพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องใครก็ไม่ชอบแล้วก็เลือกเอาเลือกไอ้การพูดปวดพูดหยาบพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลโยนทิ้งไปให้ไกลที่สุดสันจะไกลเอาไว้แต่พูดตามความเป็นจริงแล้วก็พูดวาจาไพเราะแล้วก็พูดให้เขาสามารถขีกันพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ ของอย่างนี้ดีแน่มีคนรักพระพุทธเจ้าท่านตัดถูกเห้นชอบด้วยเราเอาเอาเป็นประจำเลยอย่าลืมเพราะเตือนพับยิ้มทันทีเขายิ้มกับใครอันดับแรกยิ้มกับเพดานก่อนถ้านอนในมง้งยิ้มกับเพดานมง้งถ้านอนในห้องไม่มีมง้งยิ้มกับเพดานห้องพอลุกขึ้นมาเหลียวซ้ายเลี้ยวขวายิ้มกับฝ่ายอีกเอา ไปหน้ากระจกยิ้มกระจกใช้ได้ยิ้มเถอไม่เป็นไรแต่ระวังถ้าอยู่คนเดียวยิ้มเฉยๆเนี่ยใครก็เห็นว่าใครก็เห็นเนี่ยแทนที่เขาเห็นแล้ววัาดีเขาจะจับส่งปากคงสารว่ามันดีเกินไปนี่การฝึกยิ้มใบเวลาใครก็พูดไม่ชอบใจฝืนยิ้มรับเขาไว้อย่างนี้บรรดาเจ็าพุทธบริสัทปากยิ้มใจเขาก็ยิ้มไปด้วย เราก็มีความสุขเขามีคนรักถ้าเขาทําเขาพูดกับเราแบบนี้เราก็รักเขาเราพูดอย่างนี้กับเขาเขาก็รักเราถ้าต่างคนต่างรักกันในบรรดาแทนพุทธบริษัทไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นความสุขที่ทานเกิดขึ้นนี่กำหนดสิบด้วยนะต่อไปเฉพาะสิน้นคือข้อสุราสุรารนีกนในกำหนดสิบไม่มี เมื่อดีผู้ว่าท่านหนึ่งท่านจดหมายถามมาว่ากรรมมโหสสิบของท่านมทำไมไม่มีไม่มีการห้ามดื่มสุราก็พคดีว่าการดื่มสุราเป็นของดีต้องของประทานอาภัยท่านไป็อดีตอดผู้ว่าท่านเข้าใจพลาดไปนิดหนึ่งความจริงกรรมมโหสดสิบไม่ใช่ของอาตมาเป็นของพระพุทธเจ้าท่าน แต่คนมีกายดีวาจาดีมีใจดีไม่ต้องห้ามดื่มสุรามันไม่มันไม่ดื่มเองแต่คืนดื่ม้วส่งความดีในกามสิทธิ์นี่ไม่ได้จิตใจมันก็เป๋ไปกายวาจาเป๋หมดใจก็เป๋หมดก็รวมความวะการดื่มสุรามันไม่ใช่ของดีเมาแล้วก็มีสภาพเหมือนคนบ้าดีไม่ดีมันเลยเปิดกว่านั้นดาพา่อตีแม่ก็ได้ คบลูกตีเมียก็ได้ทรัพย์สินนั่นหลายเสียหายไปเพื่อการดื่มสุราดนเมรัยโดยได้ประโยชน์เวลาการงานที่มีขึ้นเอาเวลาไปกินสุรามันเสียเวลาการงานถ้าจะประกอบกิจการงานก็จะมปประโยชน์มากอย่างดืง่มดื่มสุรานั่งดื่มสุราวันละครึ่งชั่วโมงถ้าสิบวันมันก็ห้าชั่วโมงร้อยวันก็ห้าสิบชั่วโมงอย่าลืมว่าเวลาเท่านี้สร้างประโยชน์ไม่น้อยเลย ถ้าทำดนตรีก็เสียศักดิ์ศรีก็เสียก็ไม่ขอพูดมากเท่านี้เราเห็นดีตามพระพุทธเจ้าแล้วมันก็บรนทอนชีวิตคนดื่งสุราและเมะรัยบางทีร่างกายทุดโทรมอย่างหนักถ้าร่างกายยังไม่ทุดโทรมศักดิ์ศรีก็ทุดโทมถ้าศักดิ์ศรียังไม่ทุดโทรมทรัพย์สินก็ทุดโทมพอทรัพย์สินพอที่เชื่อกับข้าวได้ไปซชื่อเหล้ามากินมาไม่เกิดประโยชน์เลย เราก็เลิกเป็นคนไม่กินเหล้าดีกว่าลูกศิษย์ก็อาตมาคนหนึ่งรับราชการเป็นนายทหารเวลานั้นเธอเป็นเรือโทอาตมาไปพบเขา้าเธอกินเหล้าก็าปลายาเป็นนี่ดะเป็นนี่ลูกน้องอย่างได้ต่อมาก็แนะนําเธอว่าไอ้การเป็นนี่ลองลดก,การกินเหล้าที่มันจะเป็นนี่ไหม หนึ่งบีผ่านไปกลับไปใหม่เธอเลิกกินเหล้าแต,แต่วันนั้นกลับไปเขานี้แทนที่จะเป็นนี้เธอเป็นเจ้าหนี้เขาแถมก็คุยว่าวิทยุก็มีให้ลูกฟังโทรทัศน์ก็มีให้ลูกดูเพราะการไม่กินเหล้านี่ระบรรดาแานพุทธบริษัททังหลายไอ้ปากคนเหล้ามันไม่โตแต่ช้างสกุลสามารถบินเข้าไปได้มันเก็บแบงเก็บเวลาการงานได้ทั้งหมด องค์ทง,งคุณทเดัตพ่อราคดแท่นาบจงเว้นเสียจะมีความสุขนีน,นรกได้แล้วก็เว้นเป็นอวันหีได้แน่ต่อไปก็กําลังใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาบอกคนอื่นไอ้นี่เิ้นชัดสัมมาทิฏฐินี่ใช้ปัญญาได้อยากได้ทรัพย์ของเขามันจะมีประโยชน์อะไรเอาของเขามาโดยเขาไม่เต็มใจให้มันก็เป็นศัตรูกัน ถ้าเอามามันได้กําลังใจก็เป็นทุกข์กินไม่อิ่มนอนไม่หลับไม่เปิดการคิดว่าหากินเองดีชอบทําดีกว่าข้อที่สองความโกรธความเจ็บัตดจองล้างจองแผงกันมันมีแต่ลมเป็นทุกข์เราไม่ต้องการเราต้องการความเป็นสุขคือความเมตตาบาณีเมตตาความรักกุาาความสงสารใจสบายกว่ามีลมทุ่มชื่น และข้อที่สิบสัมมาทิฏฐิคือข้อตัวเองข้อนี้ก็รวมความว่าถ้าเรามีความเห็นชอบตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดจะเพาะในขอบเขตของสัญญาณสามเวลานี้เราปฏิบัติเท่านี้เราก็ใช้สัมมาทิฏฐิแค่นี้อย่าไปใช้กว้างเกินไปกว้างเกินไปมันจะเหลวไหลไร้ประโยชน์ปฏิบัติไปไม่ได้อารมณ์ใจจะเป็นโทษนี้คือมีความคลุ้ม ให้แค่นี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทความสุขกายสุขใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททงหลายจะมีมากขึ้นกว่าปกติมากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าใช้กําลังกายวาจาใจคิดไ้เถิ่งเท่านี้คืออร่มต้นไม่ประมาทในความตายข้อต่อไปเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ละปฏิบัติตรงในสินห้าและกำหนดสิบบทธิเท่านี้นับรรดาาทพธทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคกล่าวว่าบาปทุกอย่างที่ทำมาแล้วไม่สามารถให้ผลแล้วได้ไม่สามารถลงโทษได้ในกรอกจากนั้นบรรดาาทพุทธบริษัททั้งหลายการเกิดจะมีเฉพาะเทวดาหรือพรหมกับมนุษย์เท่านั้นแล้วเกิดไม่นานกำลังใจอ่อนเกิดมนุษย์เจ็ดชาติเป็นพระราหารัน กำลังใจอย่างกลางเกิดปรมนุษย์อีกสามชาติเป็นเป็นาหลานที่กำลังใจเข้มข้นมากลับมาเกิดปรมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นพระหลา,อาบบนอนาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลานี้ก็หมดเวลานี้ขอแล้วหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาแต่พุทธศาสนาพระนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีหากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบฝากกดซับสไคร e กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ